แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอกล่าวเออพูดถึงผู้สนับสนุนในช่องของผมกันสักหน่อยนะผมเลยจะมาแสดงรายชื่อให้ฟังว่ามีว่ามีใครกันมาให้ดูว่าผมโอเคนะทีนี้ โดยระดับผู้สนับสนุนเบื้องต้นตอนนี้ผมก็มีสมาชิกเพิ่มอีกสองคนนะคือเอสเบลซาซาครับตอนแรกเขาเคยมาอยู่ละแต่ก็กลับมาแล้ว อีกคนนึงก็คือสองตัวมาสมุดราชรุตกับผมนะฮะยังไงก็ขอบคุณสมาชิกระดับผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนด้วยครับผมนะฮะที่ที่ยังเป็นผู้สนับสนุนผมอยู่แล้วผมนะโอเค ต่อมาครับผมเป็นส่วนของตัวผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงกันบ้างครับผมนะฮะอ่ะอันนี้ก็มีเจสันไฟห้าสองสามสามคนที่ติดตามมาเดือนหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็มีกิตสตูดิโอทีวีโอเวอร์เรดเบอร์ลินซัตนะฮะ โอ ซี เค หนึ่งเก้าแปด แล้วก็ชายคุงเกมเมอร์ครับผมนะก็ขอบคุณสมาชิกผู้ถูกกล่าวถึงทุกคนด้วยครับผมนะฮะ
แล้วก็สำหรับคนที่สนใจสนับสนุนช่องผมสามารถที่จะกดปุ่มสมัครข้างๆปุ่มติดตามได้ผมเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนก็ผมก็จะได้ป้ายสนับสนุนแล้วก็รูป emote ที่ผมวาดขึ้นมาเองครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับผม
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Tham ที วีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ครับผมผมจะมาทำคลิปก็ผมพาชมครับผมนะฮะ ของเหลวลึกลับสุดแสนประหลาดผมที่เข้ามาใน Minecraft พี อี ครับผมเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ก็ผมนะฮะอ่ะโดยเจ้าของเหลวที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้ผมเป็นของเหลวที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญครับผมในขณะที่เล่นเออ Minecraft Nether Survival นี่แหละครับผมนะฮะอ่ะตอนนั้นคนที่ค้นพบก็คือคุณ Jfr_th นะฮะอ่ะก็หรือเจมส์นั่นแหละครับผมนะที่เปิดเซิร์ฟให้ผมเล่นนะผมนะเขามาคนที่ไปเจอเขาผมซึ่งเขาให้ผมดูเลยว่าผม ชอบมากๆครับผมนะฮะ ส่วน สำหรับใครที่เคยใครที่ได้ดูดูไลฟ์เมื่อวานอาจจะดูแล้วว่าไอเนี้ยคืออะไรครับผมแต่ถ้าใครยังไม่รู้ผมก็จะอธิบายว่าเนี้ยคืออะไรครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะไปมุมมองก่อน โดยเจ้าของเหลวที่ผมออกมาให้ดูตอนนะตอนนี้ครับผมนะฮะลักษณะของมันก็จะมีการ flow คล้ายๆกับน้ำเนาะแต่สีของมันเนี่ยไม่ใช่น้ำเลยคุณผู้ชมครับสีของมันนี่คือแบบ เป็นสีน้ำตาลและออกไปทางสีแดงด้วยคุณผู้ชมครับเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะพลึกมากคุณผู้ชมเข้าไปน้ำผู้ชมฮะ ข้างในนี้ก็จะเห็นเป็นเหมือนเป็นสีน้ำตาลเนาะนะครับแต่ว่า particle เนี่ยก็ยังขึ้นแบบเป็นน้ำธรรมดาอยู่คุณผู้ชมฮะซึ่ง ถ้าถามว่าตกลงไอ้เจ้าเนี่ยมันคืออะไรครับผมนะครับอ่ะซึ่งเราก็จะมาให้ดูกันคุณผู้ชมว่าเจ้านี่คืออะไรนะฮะอันนี้คือแบบไม่ได้ไหลเนาะ ผมก็จะเอาถังน้ำเนี่ยมาตักดูคุณผู้ชมครับว่าจะได้อะไรออกมาคุณผู้ชมฮะเอานะ หนึ่งสองสาม ใช่ครับ มันคือถังน้ำมันคือน้ำนี่แหละคุณผู้ชมครับ เออ เฮ้ยพี่พี่เอาน้ำมัน Nether เข้ามาได้ยังไงพี่พี่ Nether เอาน้ำเข้ามาไม่ได้ไม่ใช่พี่เห็นไหมพี่เห็นไหมมันมีน้ำแล้วพี่เอาน้ำมาไงพี่ จริงๆแล้วผมวิธีการเอาน้ำเข้ามาใน Nether บอกเลยมันก็ที่จะง่ายเอาเรื่องเลยคุณผู้ชมมันง่ายแบบง่ายเวอร์เลยคุณผู้ชมฮะซึ่งวิธีการเอาน้ำเข้ามาใน Nether เนี่ยมันง่ายครับที่ว่า ง่ายมากคือการใช้ command แหละผมถ้าคุณใช้ command นะฮะก็คือใช้คำสั่ง R ทับนะฮะ set block ครับผมนะฮะแล้วก็เลือกตำแหน่งต่างๆผมจะเลือกตรงนี้เลยคุณผู้ชมฮะปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะแล้วก็ตามด้วย water คุณผู้ชมครับอ่ะพิมพ์ผิดนะ W T อ่ะ water ปุ๊บ นี่ครับผมน้ำก็จะมาแล้วแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นไง อย่างเฟี้ยวปะล่ะน้ำใน Nether ผมซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเอาน้ำเสกใน Nether เนี่ยมันจะไม่ได้สีนี้ก็จะเป็นสีน้ำธรรมดากากๆแต่ว่า ในเวอร์ชันนี้เหมือนเขามีการเปลี่ยนแปลงสีน้ำเว้ยให้น้ำมันมีสีที่แบบเข้ากับ Nether มากขึ้นผมก็ตกใจเหมือนกันตอนเห็นครั้งแรกอันที่เจมบอกผมนี่แบบช็อกเวอร์เลยคุณผู้ชมฮะเออ เอ็งฝากติดตามเจ้าเขาด้วยละกันนะฮะโอเคนี่ก็เป็นประมาณนี้ครับผมนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมจะมาทดลองในวันนี้ผมก็คืออยากรู้ว่าไอ้เจ้าน้ำที่ผมเสกออกมาเนี่ยมันมีคุณสมบัติเหมือนน้ำปกติที่อยู่บนโลกเราหรือเปล่าผมนะฮะมันใช้ได้ปกติไหมซึ่งผมก็ได้ทำการเตรียม ตัวทดสอบไว้อยู่ครับผมนะครับนี่ก็จะมีส่วนของตัวการทดสอบการพรวนดินนะว่าดินที่เราพรวนเนี่ยมันอยู่หน้าขนาดไหนต่อมาทดสอบเอ่อการปลูก sugar cane การปลูกสาลายฟองอากาศจาก soul sand แล้วก็เอ่อตัว magma block เนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการทดสอบเอ่อ การแข็งตัวของ คอนกรีตครับผมนะครับมีคนเข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็ออกไปผู้ชมมาโอเคทีนี้ ผมจะเริ่มจากการทดสอบเอ่อ การ พรวนดินก่อนผู้ชมคือถ้าเกิดมันเป็นน้ำจริงๆมันทำให้เออดินเนี่ยมันก็ชุ่มชื้นผู้ชมลองดูปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยปรากฏว่ามัน work คุณผู้ชมครับเจ้านี่สามารถทำให้ ดินชุ่มชื้นได้นะฮะดินที่พรวนไปชุ่มชื้นได้บอกเลยว่าเฮ้ยอย่างเฟี้ยวคุณผู้ชมครับเราสามารถจะเอาผักมาปลูกใน Nether ได้แล้วนะแต่ต้องมีแสงด้วยครับผมนะฮะก็ไปที่เฟี้ยวฟ้าวสัตว์น้ำตัวนี้คือแบบมันไม่ได้สีมันทำให้แบบมันเข้ากับตัว Nether มากจริงๆผมพูดเลยนะฮะสีแบบนี้ครับผมนะฮะอ่ะ ต่อมาสิ่งทดสอบต่อมาคือสิ่งของตัวการปลูก sugar cane ครับผมนะ sugar cane จะปลูกบนทรายซึ่ง sugar cane เนี่ยมันจะไปต้องติดอยู่กับน้ำถึงจะปลูกได้นะครับ ซึ่งผมปลูกไปแล้วปรากฏว่านี่ครับผมผมปลูกได้นะฮะ ก็คือมันมองว่าไอ้บล็อกตัวเนี้ยมันคือน้ำจริงๆคุณผู้ชมครับปลูก sugar cane นะต่อมาผม kelp ไอเนี้ยสนุกครับผม kelp จะเป็นต้องอยู่ในน้ำเป็นพืชน้ำครับผมดังนั้นเอาต้องปลูกมันในน้ำจะลองปลูกได้หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ ปลูกได้ด้วยคุณผู้ชมฮะผมว่าไอ้นี่คือน้ำมันแน่เลยต่อมาแต่ยังไม่จบครับผม ต่อมานะครับผมจะลองเพิ่มคุณผู้ชมครับผมจะลองกับเจ้านี่นะผมจะลองการเอ่อ สร้างฟองอากาศจาก salt block อันนี้มันเป็นเอ่อ water ทำอันนี้มันเป็นแบบอันนี้เนาะเป็นแบบบล็อกไม่เต็มเนาะก็เลยไม่มีฟองที่จะลอง salt block คุณผู้ชมฮะโอเคลองดูคุณผู้ชมฮะ อุ๊ปส์ ผมลืมไปอยู่ survival ครับผม ผมต้องทุบก่อนนะฮะไม่งั้นมันไม่ได้ผมลืมลืมลืมโทษโทษโทษ โอเคครับผมเดี๋ยววางไปก่อน ปุ๊บนี่นะฮะแล้วก็จะ เซตบล็อกน้ำใหม่คุณผู้ชมครับอ่ะเรียบร้อย ปุ๊บนี่คุณผู้ชมครับอ่ามันก็มี ฟองอากาศด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยมันเป็นแบบ full block ก็จะมีฟองอากาศเนาะ อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนบ้างเป็นตัว magma cube เนาะผมทุบไปก่อน ปุ๊บโอเคเดี๋ยวจะลองตัว magma block กันบ้างคุณผู้ชมครับปุ๊บ magma block ก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชมครับแสดงว่าเจ้าเนี่ย มันก็คือน้ำนี่แหละผมนะฮะมันได้มีอะไรพิเศษจริงๆมันก็พิเศษแหละเอาน้ำเข้า Nether ได้มันเป็นเรื่องที่บ้าบอมากคุณผู้ชมครับแต่นี่แหละ มันทำให้การเอาชีวิตรอด Nether ง่ายขึ้นนะเกิดว่าคุณใช้ command ตัวนี้ผมไปที่แบบเฟียวฟอนเอาน้ำเข้า Nether ทีนี้ เดี๋ยวลองไอ้นี้ดูบ้างคอนกรีตกับเรือเลยเดี๋ยวลองคอนกรีตว่ามันจะแข็งตัวคุณผู้ชมหนึ่งสองสามอันนี้คอนกรีตเป็นเวลาก่อนลืมไปอันนี้เป็นคอนกรีตคอนกรีตธรรมดายังไม่แข็งตัวนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่าคอนกรีตแข็งตัวเป็นยังไงคุณผู้ชมหนึ่งสองสาม เฮ้ย คอนกรีตไม่แข็งตัวเว้ย เอาแล้วคุณผู้ชมครับ มันต้องมีเรื่องอะไรในกอไผ่หรือเปล่าคอนกรีตไม่แข็งตัวหรือว่าต้องเป็น soft block หรือเปล่าผมนะลองดูผมอะไรเงี้ย ไม่แข็งตัวเว้ย เดี๋ยวลองดูว่า soft block ได้ไหมคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมลองเอานี้ออกด้วยครับ เออใช่ได้คุณผู้ชมฮะแต่ไม่คอนกรีตแข็งตัวได้แต่ต้องเป็นน้ำต้องเป็น soft block นะฮะ คอนกรีตถึงจะแข็งตัวได้แล้วก็ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วทำให้ตัว sugar cane เนี่ยหลุดออกมาเพราะมันขาดน้ำนั่นเองครับผมแสดงว่าเจ้าเนี่ย มันก็คือน้ำดีๆนี่เองนั่นแหละสรุปก็คือไอเนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนน้ำปกติในโลกเลยผมเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆเนาะ โอเคถ้าเกิดว่าผมเอาไปป่วนนะผมนะฮะตรงเนี้ยผมจะป่วนหน่อยเสกน้ำตรงเนี้ยอ่ะ ปึ๊บ อันนี้น้ำยังไม่ flow นะวิธีแก้ให้น้ำมัน flow ผมก็คือเอาบล็อกเนี่ยวางไว้ตรงข้างมันก็พอแล้วผู้ชมไปดูผมนะครับ นี่นะครับนี่น้ำก็สามารถสร้าง obsidian ได้นะฮะ เรียบร้อยแสดงว่านี่คือน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะแต่ว่ามันแค่มีสีแดงแค่แหละ ส่วนได้ผมเดาว่าทำไมมันถึงมีสีแดงผมคิดว่า Mojang เนี่ยตั้งให้ biome มันเนี่ยไอ้น้ำมัน biome Nether เนี่ยเป็นสีแดงทั้งหมดก็ผมลองมาใน biome อื่นน้ำก็มีสีนี้เหมือนกันนะฮะอ่ะก็ นะผมคิดว่า Mojang อาจจะมีแผนบางอย่างทำอะไรกันอย่างกับน้ำก็เป็นได้นะฮะก็ไว้เราดูอัปเดตละกันนะผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ครับผมโอเคว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะช่อง subscribe สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。